Toyota Avanza Minor Change ใหม่ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่ สีขาว สีเงิน และสีดำ ราคาจำหน่ายมีให้เลือก สอง รุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า อี ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดห้า จี ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Avanza Minor Change ยังคงไว้ซึ่งห้องโดยสารแบบ เจ็ด ที่นั่ง ถูกปรับดีไซน์ภายนอกสดใสยิ่งขึ้น มีให้เลือกทั้งสองรุ่นย่อยได้แก่ หนึ่งจุดห้า อี และ หนึ่งจุดห้า จี ทั้งคู่มีราคาจำหน่ายต่างกันที่ ห้าหมื่น บาท ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ขับเคลื่อนล้อหลังเช่นเดิม ปรับปรุงใหม่ได้ถูกออกแบบเพิ่มเติมให้มีความล้ำสมัยมากขึ้น ด้วยไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แบบ สอง ชั้น พร้อมกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ กันชนหน้าหลังดีไซน์ใหม่และหรูหรา ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ตกแต่งด้วยโครเมียม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เสาอากาศแบบครีบฉลาม สเกิร์ตข้างแต่งด้วยโครเมียม เบาะลายใหม่สไตล์สปอร์ต เบาะนั่งแถวที่สองและแถวที่สาม ปรับพับแยก ห้าสิบ ห้าสิบ พร้อมความบันเทิงด้วยเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และความพิเศษในรุ่น G ได้หน้าจอสัมผัส เจ็ด นิ้ว พร้อมช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอล และล้ออัลลอยสีทูโทนขนาด สิบห้า นิ้วดีไซน์ใหม่ ด้านขุมพลังยังคงติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร มีกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสอง แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สี่ จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลัง สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงทางเลือก อี ยี่สิบ ได้ มาตรฐานความปลอดภัยของ Avanza มีดังนี้คิดเห็นว่ายังไง ลองเม้นบอกกันไว้ที่ด้านล่าง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ